ฮะ
มึงเฮ็ดแนวกินแซ่บมึงไปออมกบสู่แม่กินแหน่
ได้กบมันจะใส่เย
กบตัวใหญ่ใหญ่อีแม่ร้านก๋วยเตี๋ยวเราเอามาให้
ผู้ใดมาให้
ตัวใหญ่คักอีหลีมันเป็นกบเขาจะไปใส่เบ็ดได้ บ่ปีกายกูเห็นมึงออมกบอันกับยายนี่แน่ล่ะมันแซ่บอะนะมึงไปออมสู่แม่กินแหน่
จักตัว จักตัว
ตัวหนึ่งแต่ว่าตัวใหญ่อีหลีออมใส่ผักได้หลายแซ่บเลย
ใส่ผัก
ผักแม่เตรียมไว้แล้วนี่กบอยู่ในนี่
กบที่นี่
นี่ ตัวใหญ่คักอีหลีแต่ว่ามีตัวเดียว
ที่บอกว่าจะมาโดดหนีเลย
ผักแม่เตรียมไว้ในครัวแล้วตัวใหญ่คักอีหลีเหลืองอุ้ยห้วยอยู่ เป็นตาอ้อมแซ่บ
ว้า
ไม่หยัง
เขียงขากต้นแม่ ว้าย อย่ามาใกล้ควาย
เอ้า
อย่ามาใกล้ควาย
เอา
เย้
เอาไปอ้อมสู้กูกิน
เอาไม่ใช่นี่แม่บ้า หนี หนี หนี
กว่ากูสิหามาได้
อย่ามาใกล้ควาย หนี
กว่ากูสิหามาได้กูหามาแต่ปีกายนี่
อย่ามาใกล้ข่อยแม่หนี
มึงย่านปานนั้นติ
ก็เจ้ามาใส่ข่อยเขาผิดกันเลยได้แม่เขาผิดกันเลยเด้ ตัดขาดกันเลยข่อยกับเจ้าตัดขาดกันเลยข่อยจะบอกให้
เอาภาษาขี้กันขากซื่อๆกัน
กันนั่นละไม่ต้องภาษาหรอก มันต้องมีแนวยันแต่ละคนต้องมีแนวยันล่ะ กูมันติดมือก่อนเลยตีวันนี้ อย่ามาใกล้ข่อย
หอกระหัวว่ากำนันแพย้านขี้กันขาก
ตัดขาดกันเลยเจ้าตัดขาดกันกับข่อยเลย ปาดโถ อย่ามาใกล้ข่อย
ขี้กันขากเลี้ยงเลี้ยงพี่น้อง มาเบิ่งแหน่
จะได้เจ้าขี่ขันขากมาใส่ห้องกันอีกไง
มาให้โชคให้ลาภเด้อ
ผู้จักว่าย่านอยู่ก็ได้
<laughs> ไปหานี่ออกไป ใจยังเต้นเข้ามาบ่ได้แม่เอาล่ะเพิ่นไปปล่อยแหน่
บ้าจะมาใกล้
<laughs> เอาเพิ่นไปปล่อยให้ใหญ่หน่อยให้แม่แหน่
กลับไปปล่อยไปยัง เจ้าหามาจะใส่ก็ไปปล่อยไปยัง
<laughs> อยู่บ่อยู่ก็เต้นเข้ามาแม่นี่แม่ตัวบักใหญ่แล้วเบิ่งนั่น มาให้โชคให้ได้บุญให้ล่ะ
เอาแป้งทาตัวเจ้า
เอามึงมาทาเร็ว
บ้า บ้าเอาข่อยบ่มีโชค
มาทามาทา
เฮ้ยข่อยเป็นคนบ่มีโชค